กดดิวะ กดดิกดดิ
แล้ว
จิตใจ
คิดดีนะ
ใช่
คิดกี่กรัมพี่
30
ที่ถ้าเกิดมันถึงกองหินเนี่ยปลาจิกแป๊บเดียวแป๊บเดียวไม่ต้องใช้เหยื่อหรอกมันใช้เหยื่อไม่มันหรอกจิกเร็วกว่า มีชกเลย
โอ้
โอ้ลีซี
ชาชิไม่
กะลีซี่ โอ้กินหมดเลยกะลีซีนี้
เห็นเขาเอาไอ้เก่า
ระวังเบ็ดด้วยนะพี่เกี่ยวมือตัวเอง
เมื่อกี้สงสัยอินซีแม่งไม่อินซีก็ไอสากลอดตูดผมหายไปเลย
อะไรนะ
ตูดผม <laughs>
กัดตูดหายไปเลยอ่ะ
ลากแล้วแป๊ดแป๊ดหายเลย
โอ้โห บางทีมันได้ปลาขึ้นมามันกัด
อืม หาใหญ่ ปลาที่ มันตัวเล็กอยู่ อะไรวะทำไมมันไม่สู้ไม่หือไม่อือเลยวะ ดูสิพี่ เฮ้ยมาเต็ม โอ้
เดี๋ยว มันกันไหม นี่ใหญ่ไม่ไหว
อีกแล้วเนี่ย ต่อเดี๋ยวนะ 何何何何何
お、大きい。
ไตเอามาช้อนเร็ว
ผมรู้ว่า
ไอโซ
โต๊ะ
บิ๊กโซ
หมูสีหมูสี กินดีเว้ยกินอะไรวะเนี่ย
บิ๊กโซบิ๊กโซ
โซ
ยอ โอเค ไอโซ
จิกเขียวกินดีวะ
ไอโซมาแล้ว
その軸いいね。
เรียงมาหันหัน ไหลไม่เกิน
ไอโซไอโซ
โอ้ยอัพเนี่ย มันก็อัพ
入られない。
ทัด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  ว้าชิมัตตะ
หินอีก
ป่า นี่
โดนไหม
โตหนีแล้วเหลือฟ้าเหรอ
ปลาป่ะ
ปลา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 
ปลานะ
うんうん、何これ。
何？あったんじゃないよな。違うよ、全然。 <laughs> おー！
うん。
ちょっと待ってね。ちょっと待って。ちょっと待って。
どっちでもないっていう答えです。
อะไรวะไต อะไรเนี่ย
ไม่รู้อ่ะคนอัดยังไม่รู้แล้วผมจะรู้ได้ไง
โขกป๊อกป๊อกป๊อกเลยเหมือน
โฉมนะโคกป๊อกไอ้โฉม
ไอ้โฉมนะเนี่ย
เคาะเคาะตุ๊กตุ๊กตุ๊กนี่ใช่ไหม
อุมาสุระอาจิระ
อ๋อ
กินตอนตกด้วยน่าใช่
โคกป๊อกป๊อกนั่นไอ้โฉม
เนี่ยโขกปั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 กเห็นไหม
วันนั้นได้วันนี้ได้หัวเสี้ยมก็ได้2 ตัวนะไอ้โฉม
เหรอ ตอนนั้นเหรอ
แต่ผมไม่ได้เคาะงี้ไงผมไม่ได้เนี่ยนะใช้เหยื่อหมึกตายอ่ะ
เหรอ
ใส่ตะกัวลงนาดินแล้วยกมานิดเดียวให้มันเลียพื้นไปงั้น
เหรอ โอ้แม่งไม่ยอมเลยฮะ โอ้ยสายหน้ากู8 ปอนด์เลยฮะ
ใจเย็นๆมันขึ้นมาแล้วมันเบรกอ่อนน้อยขนาดนั้น
ไทยเก๋ายอมไปนานแล้วเนี่ย
งานก็ไม่เข้าถึงล็อกไอ้โฉมอ่ะ
น่าจะเป็นไอ้โฉมนะโขกปักปักเลยนะ
โคกนะ
ไอ้เก๋ายอมไปแล้วเนี่ย เอา
ขาวอ่ะ
ใช่ไหม หมุนมาละหมุนควงมาเลยเว้ยควงมาเลยเว้ย
โสม
おお、おお、
จูงมาจูงมา จูงไป
本当だ。お
ถึงยัง
お、
โย่ โอเค สวยงามตามท้องเรื่อง yes <laughs>
おお、すごい。
อะไรไหมโสม
เอาจนได้กู โอเค